ขยันหา รักษาดี มีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตเสมอต้นเสมอปลายใครทำได้แบบสี่อย่างนี้นะ รวย ไม่รวยก็ไม่จนไม่ขัดสนแน่นอน ขยันหา ต้องขยันหาทรัพย์อยู่ดีๆไม่เกิดขึ้นนะคะณจินตามยาโภคา โภคะไม่สำเร็จเพียงเพราะการนึกคิดเอาได้ไม่เกิดขึ้นพระเจ้าพูดเลยณจินตามยโภคาโภคะไม่สำเร็จเพียงเพราะการนึกคิดเอา ไม่ได้ต้องขยันหาคนน่ะมันต้องเห็นมันต้องเห็น <laughs> มันต้องเห็นลู่ทางเห็นไอ้ที่คนอื่นไม่เห็นนั่นแหละมันถึงจะรวยนะ มันต้องเห็นไอ้ที่คนอื่นไม่เห็น คุณดูสิเนี่ยปลาอินทรีแดดเดียวแบบเนี้ย น้อยเจ้าที่ทำนะดิฉันเห็นที่เขาทำส่วนใหญ่หนึ่งถ้าไม่เป็นปลาอินทรีเค็มก็เป็นปลาอินทรีแดดเดียวที่ไม่ทอด ดิฉันเป็นเจ้าแรกๆดิฉันกล้าพูดเลยแล้วตอนหลังก็มาทำตามกันเยอะแยะเลยอีปลาอินทรีแดดเดียวทอดเนี่ยแต่ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันเป็นเจ้าแรกๆที่ทำที่ทอดแบบสำเร็จรูปแล้วขายแบบเนี้ยเนี่ยเราต้องเห็นแบบที่คนอื่นไม่เห็นเห็นว่า มันเป็นช่องทางของการหาทรัพย์ได้ขยันหาอย่างเดียวก็ไม่พอนะคะต้องรักษาดี รักษาดีมาจากอะไรภาษาบาลีคืออารักขะขยันหาแต่รักษาไม่ดีก็ไม่มีทรัพย์นะคะไม่รวยไม่เป็นช่องทางของการรวยบางคนน่ะขยันหาแต่รักษาไม่ดี ไม่รู้จักวิธีการแบ่งเงินว่าต้องแบ่งเงิน ต้องแบ่งเงินต้องซอยเงินอันนี้ส่วนนี้เอาไว้ทำอะไรส่วนนี้เอาไว้ทำอะไรส่วนนี้เอาไว้ทำอะไรไม่มีบางคนบอกโอ้ยิ่งพอได้เงินง่ายๆทีนี้แบบใช้เลยใช้เงินซื้อสังคมใช้เงินซื้อใจคนใช้เงินแบบปนเปื้ออะไรที่มันเป็นแค่ความสุขสำราญชั่วครู่อะแป๊บเดียวหมด หมด อันนี้เรียกว่ารักษาไม่ดี ขยันหารักษาดีและอันต่อไปก็คือ มีกัลยาณมิตรต้องมีกัลยาณมิตรนะชีวิตคนเราเนี่ยต้องมีกัลยาณมิตร ต้องมีคนที่เราปรึกษาได้ และเขาต้องเป็นมิตรแท้ของเรา ไม่ปอกลอกเรา คอยให้สติเราได้คอยเตือนเราได้คอยให้สติเราคอยแบบ ชักนำเราชักจูงเรามาในทางที่มันดีๆคนอื่นอาจจะแบบเยินยอเราอย่างเดียวเลยไอ้เนี่ยเยินแล้วตอนมีเงินโอ้โหคนห้อมล้อมอันนั้นไม่ใช่กัลยาณมิตรอันนั้นเป็นปาปมิตร มิตรปอกลอกคนมีเงินที่ไหนมันอยู่ที่นั่นนั้นเรียกว่าคนปอกลอกแต่กัลยาณมิตรต้องเป็นเพื่อนเรา อยู่กับเราหมดยามสุขยามทุกข์อยู่เป็นเพื่อนเราเวลาเรามีเงินก็ไม่มาปอกลอกเรา ไม่มาปอกลอกเรา เวลามีเงินคนอื่นมาหาเราปอกลอกเราขอนั่นขอนี่อยากได้นั่นได้นี่แต่ถ้ากัลยาณมิตรไม่ว่าเรามีเงินหรือไม่มีเงินเขาก็ประพฤติตน อย่างเดิมเป็นแบบเดิม ไม่ปอกลอกเราเรามีเงินมีทองเขาก็ อนุโมทนากับเรามีมุทิตาจิตอนุโมทนากับเราแต่ไม่ปอกลอกเราไม่มาขอนั่นขอนี่ขอ อะไรไปเรื่อย อันนี้ไม่ประทุษร้ายอ่ะเขาเรียกว่าไม่ประทุษร้ายอันนี้เรียกว่ามีกัลยาณมิตร ถ้ามีกัลยาณมิตรคนทำธุรกิจถ้าได้กัลยาณมิตรที่ดีนะไปได้ไกลเลยแต่ถ้าไม่ได้กัลยาณมิตรนะแป๊บเดียวดิฉันเห็นนะที่ทำเนี่ย คุณก็ไปดูดิมีข่าวอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวก็ฮุบกันเดี๋ยวก็ฮุบธุรกิจกันอะไรกันนะตอนเริ่มต้นนะจับมือกันดีทำมาด้วยกันรักใคร่กันเราจะรวยไปด้วยกันเราจะแบบจับมือกันไปอะไรกันไปอ่ะพอเริ่มมีผลประโยชน์ขึ้นมาเยอะๆเข้าเงินเริ่มเยอะหลักร้อยล้านหลักพันล้านเริ่มแหละ ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตสม่ำเสมออันสุดท้ายสำคัญสุดเลย อันสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยใช้ชีวิตสม่ำเสมอเป็นคนเดิมหรือเปล่าสำคัญที่สุดเลยนะคนเราเนี่ย มีหรือไม่มีเป็นคนเดิมหรือเปล่า เป็นคนเดิมไหม เงินเปลี่ยนนิสัยเราไหมโอ้บางคนพอมีเงินหมดโอ้หยิ่งยโสโอหังมาก หยิ่งยโสโอหังมากคำพูดคำจาไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเลย ไม่มีเมตตาจิตไม่เคยคิดจะช่วยเหลือใครไม่เอื้อเฟื้อใครคำพูดคำจามีแต่ดูถูกเหยียบหัวคนบ้างอะไรบ้างอันนี้เรียกว่า ไม่ใช้ชีวิตแบบเสมอต้นเสมอปลายพอมีเงินหน่อยแล้วก็เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนอุปนิสัยใจคอเปลี่ยนหมดคำพูดเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยน เหมือนกับกิ้งก่าได้ทองมีทองแล้วก็ต้องชูคอชูคอเนี่ย อันนี้อยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ไม่นานหรอกแป๊บเดียวมันก็หมดเงินน่ะมันหมดได้นะต่อให้มีเป็นร้อยล้านก็หมดได้แหละถ้าแบบ ไม่มีสมชีวิตตาเนี่ยไม่มีชีวิตเสมอต้นเสมอปลายสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือจะต้องมีชีวิตเสมอต้นเสมอปลายถ้าคุณจะเป็นเศรษฐีคุณต้องมีชีวิตเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่ารวยหรือไม่รวยคุณก็ต้องเป็นคนเดิม คนเดิมไม่ได้หมายความว่าคุณต้องใช้ชีวิตยากจนข้นแค้นใส่เสื้อขาดขาดรองเท้าเก่าๆไม่ใช่ชีวิตเสมอต้นเสมอปลายคือมีอุปนิสัยใจคอที่มันเหมือนเดิม อย่าให้เงินเปลี่ยนนิสัยเราอย่าให้เงินทำให้เราดูถูกคนอื่นอย่าให้เงินทำให้เราเป็นคนที่ จนไม่ได้จมไม่ลงไม่ได้ เงินต้องทำให้ต้องไม่เปลี่ยนนิสัยเราต้องมีชีวิตเสมอต้นเสมอปลาย ก็นี่แหละหัวใจเศรษฐีถ้ามีสี่อย่างนี้แหละ ก็เป็นเศรษฐีเพราะว่ามีหัวใจของเศรษฐี